เหตุการณ์พม่านะครับ เอ่อที่เราติดตามกันมาตลอดและผมไม่ได้พูดกับท่านทุกครั้งนะครับ ท่านเห็นว่าการต่อสู้ในพม่ารุนแรงมากขึ้น ความรุนแรงมากขึ้นในพม่านี้เองที่แยกไม่ออก จากยุทธศาสตร์หลัก ในในเรื่องที่ ผมกล่าวกับท่านมาตอนตอนต้นนี้ จีนก็เข้าไปผูกกับ พม่าเต็มที่ ไม่ใช่ผูกกับรัฐบาลกลางเท่านั้น จีนยังมีลักษณะแยกส่วนผูกกับรัฐตอนเหนือ ที่ที่มีทรัพยากรหยกมาก ดังนั้นรัฐชนกลุ่มน้อยนั้นที่ติดกับจีนนั้น จีนเข้ามาให้กำลังสนับสนุนเต็มที่ ตั้งแต่ยังไม่มีการรัฐประหารในพม่า ชนกลุ่มน้อยทางเหนือที่รบ กับรัฐบาลกลางเพราะไม่ยอมขึ้นต่อรัฐบาลกลางเพราะทรัพยากร มันมูลค่ามหาศาลเนี่ย จีนก็เก็บประโยชน์เหมือนกัน ดังนั้นวันนี้จะเห็นชัดเจนว่า จีนเล่นการเมือง เรื่องผลประโยชน์นี่แบบดิบๆทั้งในทางการเมืองระหว่างประเทศ ทางการเมืองโลกและการเมืองกับประเทศใกล้เคียง เอาประโยชน์จากรัฐฉาน นะครับ เอ่อเอาประโยชน์จากรัฐทางตอนเหนือที่มีทรัพยากรมีหยกมาก เวลาเกิด วิกฤตเฉพาะความขัดแย้งฉันก็ยัน ยันรัฐชนกลุ่มน้อยให้ ก็โต้กับรัฐบาลกลาง วันที่รัฐบาลกลางทหารมินออกลาย ทำการรัฐประหาร จีนก็เชียร์กันเต็มๆไปเลยเพราะมองว่า ทหารจะมีอำนาจ จะเห็นนะครับว่าจีนไม่สนใจเรื่องประชาชน เป็นอย่างนี้ในทุกประเทศที่จีนสัมพันธ์ว่ากัน ให้ชัดๆแต่ไอ้ไอ้เรื่องว่าพูดถึงต้องประชาชนต้องเพื่อประโยชน์ประชาชนไอ้นี่ไอ้นี่มัน มันเป็นขี้ปากของผู้นำรัฐทั้งหลายในโลกครับ ถ้าคุณไม่พูดถึงประชาชนในทางที่ดีเลยมันจะมาเป็นผู้ปกครองได้ยังไง <laughs> เรามองการเมืองให้เห็นชัด ดังนั้นเรื่องของพม่า จึงเป็นข่าวที่ ผมจะนำมาเสนอท่านว่าในสหรัฐอเมริกา เรามี ที่ปรึกษาเป็นเครือข่ายนะครับผมไม่ได้ทำงานคนเดียวอย่างที่ผมบอกไว้ พี่น้องที่ เขาเป็นอาสาสมัครช่วยงานเนี่ย ที่อยู่ในแคลิฟอร์เนีย อยู่ในลอสแองเจลิส เขาจะส่งข่าวมาให้ผมเป็นประจำ ข่าวในลอสแองเจลิสไทม์ จะลงข่าวเกี่ยวกับวิกฤตในพม่าเกือบทุกวันครับ นี่คือความสนใจ ที่ สะท้อนออกที่สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ วางแผงนะครับ หนังสือพิมพ์ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ออนไลน์ แอล เอ Times เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ ในลอสแองเจลิสในฝั่งตะวันตกของอเมริกา เมียนมา under ยู เอส sanction after coup นี่ผมมันเป็นข่าวเก่าแต่ผมให้ท่านเห็นบรรยากาศนะครับ อีกวันหนึ่งของ Los Angeles Times ก็ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะครับ ขึ้นหน้าหนึ่งนะไม่ใช่หน้าใน ดังนั้น เราก็จะประเมินได้ว่า ปัญหาวิกฤตในพม่านั้นอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนอเมริกาก็สะท้อนออกถึงอารมณ์ความรู้สึกของสภาของเขาเนี่ยอยู่ที่หน้าหนังสือพิมพ์ ผู้แทน ก็เหมือนเมืองไทยนะครับข่าวหน้าหนึ่ง กับการเคลื่อนไหวในสภาไทยก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นี่ Los Angeles Times อีกวันหนึ่งนะครับ ก็พูดถึง วิกฤตในพม่าการสังหารประชาชนนี่ก็อีกเหมือนกันครับ ข่าวของ Los Angeles Times ผมเอามาให้ท่านดูเพื่อให้เห็นบรรยากาศว่า เรื่องราวในพม่าเป็นที่สนใจ ของ เอ่อเอ่อเอ่อ คนอเมริกัน สะท้อนออกที่หน้าหนังสือพิมพ์ แล้ววันนี้ในเมืองใหญ่ๆการประท้วง เอ่อ เผด็จการในพม่าก็จะเกิดการเคลื่อนไหวอย่างในนิวยอร์ก เมื่อวันอาทิตย์ ที่ผมบอกว่ากลุ่มคนไทยก็เข้าร่วมด้วยเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาโชว์ท่านอีกทีนะอยู่ในเบรกสามข่าวประจำรายการ ตรงจุดนี้ผมขมวดประเด็นก่อนที่จะจบข่าวต่างประเทศในส่วนนี้ก็คือ จีน กำลังได้รับผลกระทบจากนโยบายที่หนุนเผด็จการในพม่า เมื่อเกิดวิกฤตรุนแรงอย่างนี้จีนก็เลือกข้างคนถืออาวุธ เลือกข้าง คนที่ มีศักยภาพที่คุมการ คุมรัฐได้เลย เหมือนกับที่จีนหนุนราชวงศ์ไทยนี่แหละครับเหมือนกัน หนุนกองทัพไทยเหมือนกัน ดังนั้น ราชวงศ์ไทยกองทัพไทยทำรัฐประหารไม่ว่ากี่ครั้งตั้งแต่หลังสงครามเย็นมาก็เห็นชัดก็คือ ครั้งแรกก็คือเมื่อปี สองห้าสี่เก้า นะครับ สองห้าสี่เก้าก็เป็นช่วงหลังสงครามเย็นเนี่ย ไทยก็กระโดด ไปหาจีนจีนก็หนุนเต็มที่ แล้วผมเคยนำเสนอข่าวก็คือ ทันทีที่มีการรัฐประหารนายกทักษิณ กองทัพไทยในวันนั้นไอ้ป้อม ไอ้ไอ้สามปอทรราชนี้ก็เป็นแกนนำ นะครับ ภายใต้ไอ้ไอ้บัง ไอ้ไอ้สนธิบุญยรัตกลิน ทำรัฐประหารนั้นน่ะ มันทำสัญญาซื้ออาวุธ จรวดนำวิถีจากจีนทันทีเลยครับ ไม่ไม่พอสองเดือนมั้งทำสัญญากับจีนเลย มึงยึดอำนาจกันยังไงปั๊บมึงซื้ออาวุธกับเขาเลยอ่ะ แสดงแสดงเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กัน ต่อเชื่อมทางยุทธศาสตร์กันตลอดเวลาระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพจีน ดังนั้นวันนี้ บทเรียนในพม่าขณะนี้ เมื่อฝ่ายประชาธิปไตย ลุกขึ้นสู้กับเผด็จการในพม่าเป็นบทเรียนที่จีนจะต้องรับรู้และเป็นบทเรียนที่ ไทยก็จะต้องศึกษา ผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่า ประชาชนพม่าเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนว่าจีนหนุน มินออนไลน์ การประท้วงของประชาชนพม่าไปที่สถานทูต จีนในพม่า ก็มีแล้ว จีนก็ไม่สน กูก็หนุนเต็มที่ ไทยก็หนุนเต็มที่ถึงขนาดให้รัฐมนตรีเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่ามาเมืองไทย ไอ้เจ้ามินออนไลน์ก็หาวิธีจบก็หวังว่าอาเซียนจะหนุนให้มีการเลือกตั้งในพม่าโดยทหารคุมเอง ซึ่งประชาชนเขาก็ไม่ยอม ดังนั้นวันนี้มันเลยเหตุการณ์นี้ไปแล้วเละแล้ว แต่ประเด็นที่ติดติ่งไว้กับติ่งไว้กับจีนเนื่องจากว่า การเมืองโลกที่จีนก็จะบุกไต้หวันและจะกระเทือนไปถึง ญี่ปุ่นกระเทือนไปถึงการเมืองทั้งภูมิภาคนี้ วันนี้จีนเจอเข้าไปในพม่า ก็เป็นบทเรียนที่พี่น้องเรา จะต้องเรียนรู้ด้วยว่า ลักษณะ การเมือง ผลประโยชน์ของจีนในแต่ละประเทศมันเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดเหตุอะไร การประท้วงในพม่าวันนี้ไปล่อจีนแล้วครับ โรงงานของ จีนในพม่าสามสิบกว่าแห่งครับถูกเผาครับ ส่วนว่าใครจะเผา อันนี้เราก็ไม่รู้แต่แน่นอนเป็นผลมาจาก ความขัดแย้ง ในพม่าสงครามกลางเมืองในพม่าซึ่งจะลุกลามไป และเป็นผลมาจากจีนแสดงตัวเองชัดเจนว่าไม่อยู่กับฝ่ายประชาชนไม่อยู่กับประชาธิปไตยนี่แน่นอนหนุนทหารพม่านี่แน่นอน ดังนั้น นี่เป็นหนังข่าวนะครับวันนี้ เอ่อ ของผู้จัดการ รุนแรงสุดตั้งแต่รัฐประหารทหารพม่าปราบม็อบหลังโรงงานทอผ้าจีนโดนเผา นะ ตายวันเดียวสามสิบเก้าราย เหตุการณ์แรงขึ้น ข่าวสดก็ลงนะครับพม่านองเลือดไม่หยุดดับอีกสี่สิบใช้กฎอัยการศึกเขตโรงงานจีนถูกบุกเผา ตามเนื้อความที่สามสิบกว่าแห่งนะครับ Post Today ประท้วงลามใหญ่เผาโรงงานของจีนในพม่า ขยายตัวไปแล้วนะครับเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศไปแล้ว ไทยรัฐระบุเลยว่า อ๋อไม่ใช่สิไม่ได้ระบุว่ากี่แห่ง พาดหัวไม่ได้มีบอกว่ามีการปะทะกันและโรงงานจีน ถูกเผานะครับเอาละ ตรงนี้ ก็ทำให้ เราเก็บรายละเอียดนะครับ สมบูรณ์แล้วว่า ปัญหาการเมืองระหว่างประเทศจีนกับไต้หวันนั้น กำลังจุดปะทุ ในภาวะการ เราดูทั้งภาคมหภาคและจุลภาคนะครับ ดูทั้งภาพใหญ่และภาพ ด้านกว้างและด้านลึก เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องข่าวต่างประเทศอีกข่าวหนึ่ง